สาธุขอให้มีความสุขมีความเจริญมีความคล่องตัวมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมหวังทุกๆอย่างนะสาธุจ้ะ
พี่ปาจ้ะ ยกกระเป๋าด้วยจ้า ไปป้ายกกระเป๋า
สาธุขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีความสุขมีความเจริญมีความคล่องตัวสมหวังทุกๆอย่างและเจริญเจริญในธรรมนะสาธุ มา สาธุแข็งแรงคล่องตัวสมหวังทุกๆอย่างนะสาธุจ้ะ ถวายเลยจ้ะ
51
สาธุสมหวังทุกๆอย่างนะสาธุ